ใบใหญ่ๆกลมๆนี้อะไรเอ่ย
เป็นลูกไม้จากสวนพิพัฒน์พงศ์ค่ะ
ลูกไม้นะคะ โอ้โห สวยมาก
ลายด่าง
ลูกไม้ด่างเนาะ
จ้ะ
สวยมากๆเลยนะคะ
อันนี้เห็ดด่าง โอ้โห
โอ้โห สวยมาก ชื่อว่าเห็ดด่างใช่ไหมคะ
ใช่
ลูกไม้สวนพิพัฒน์พงษ์ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่สวยๆเลย
เป็นลูกไม้
ตัวนี้คือลูกไม้เหรอคะ
ใช่
โอ้ สวยมาก มีเบบีบ้างไหมคะเนี่ย
มี
โอ้ เบบีของของตัวนี้เท่าไหร่คะพี่นุ้ย
ขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เป็นสี่นิ้วใช่ไหมคะ กระถางสี่นิ้วเนาะ
ใช่ใช่กระถางสี่นิ้ว
โอ้โห ราคาคือดีมากเลยนะคะ ลูกไม้หนึ่งร้อยห้าสิบทุกกระถางนะคะ คือมาเลือกได้เลยเนาะ เยอะมากๆนะคะ
จ้ะ
พี่นุ้ยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้เราอยู่กันที่สวน หม่อมนุ้ยบอนสีนะคะตำบลวังดาล
ค่ะ จ้ะ
อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนนะคะ เดี๋ยวมาชมบอนสีกันนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวมาเริ่มตู้นี้กันเลยนะคะ ตู้นี้มีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกลูกไม้ ลูกไม้เมล็ดนะคะ
ค่ะ ลูกไม้นะคะ
แล้วก็มี มีเศรษฐีสุพรรณ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้มัคควารังสรรค์มีชายชน
ค่ะ
มีจอมทัพ อันนี้จอมทัพ
มีทั้งที่เป็นลูกไม้แล้วก็ทั้งมีชื่อเนาะ
แล้วก็ ใช่ สุดปรารถนา
ค่ะ อย่างเศรษฐีสุพรรณนี่เท่าไหร่คะพี่นุ้ย
ก็ ตอนนี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่หรอกประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยกว่าบาทเนาะ
จ้ะ
อย่างลูกไม้ล่ะคะ
ลูกไม้ขายอยู่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบทุกไซส์เลยเหรอ ร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เป็น
ลูก
สี่นิ้วใช่ไหมคะ กระถางสี่นิ้วเนาะ
ใช่ใช่กระถางสี่นิ้ว
โอ้โห ราคาคือดีมากเลยนะคะ ลูกไม้หนึ่งร้อยห้าสิบทุกกระถางนะคะ คือมาเลือกได้เลยเนาะ เยอะมากๆนะคะ
จ้ะ
มีแต่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดู
ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแม่พันธุ์
ด้านนี้คือตู้แม่พันธุ์นะคะ มีอะไรบ้างคะ
ใช่
ตู้แม่พันธุ์
ตอนนี้ก็หนุมาน อมพระพา
หนุมานอมพระพานะคะ
อันนี้เมืองใหม่
เมืองใหม่นะคะ
ฟื้นจากการเป็นเชื้อรา
เชื้อราลงนะคะ
<laughs> อันนี้สยามเพอ
สยามอะไรนะคะ
สยามเพอ
สยามเพอ
ใช่ลูกไม้ด่าง
อ๋อ สวยมากนะคะ
อันนี้เหมือนรวยล้นฟ้ามั้ย
ลูกไม้ ใช่ค่ะ
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้านะคะ
อันนี้องค์หญิงทอฝัน
องค์หญิงทอฝัน สวยมากนะคะ
มงคลสยาม
มงคลสยาม ที่จริงแล้วคือน้องต้องแดงกว่านี้เนาะ
ใช่ น้องอยู่ร่มเกิน
ค่ะ สวยมากนะคะ มงคลสยาม ใบใหญ่ๆกลมๆนี้อะไรเอ่ย
เป็นลูกไม้จากสวนพิพัฒน์พงศ์ค่ะ
ลูกไม้นะคะ โอ้โห สวยมาก
ใบด่าง
ลูกไม้ด่างเนาะ
จ้ะ
สวยมากๆเลยนะคะ นี่ก็ลูกไม้เนาะ ใบใหญ่ๆลูกไม้มีแต่สวยๆ
ค่ะ ลูกไม้เป็น สายดาร์ก
ค่ะ ลูกไม้สายดาร์กนะคะ สวยมากนะคะ
อันเนี้ยเหรอ อันนี้เป็นลูกไม้ เป็นเห็ดอะ เห็ดด่าง สวนพิพัฒน์พงศ์เออ
ลูกไม้
ใช่เป็นลูกไม้
สวนพิพัฒน์พงศ์นะคะ
อันนี้เฮงเฮง
เฮงเฮงนะคะ
เฮงเฮงแต่เฮงเฮง เฮงเฮงไม่ได้อยู่แดด เฮงเฮงก็เลยไม่ด่าง
ค่ะ ปกติจะด่างใช่ไหมคะ
ใช่เป็นจำเป็นลูกไม้ด่าง
ค่ะ
ผ้าฝัน
โอ้โห สวยมาก พาฝัน
ใช่
แต่ละตัวมีแต่สวยๆนะคะ
พระนคร
พระนคร พระนครนะคะ
ซื้อมาพระนครอ่ะ แต่ไม่รู้ว่า
ค่ะ ได้มาในนามพระนครนะคะ
พระนคร อันนี้วันศุกร์
วันศุกร์ ตับวันวันศุกร์นะคะ นี่ก็ลูกไม้นะคะ สวยๆทั้งนั้นนะคะ ตู้นี้ล่ะคะ
ตัวนี้ก็เป็นทั้งแม่พันธุ์แล้วก็ อันนี้ อะไรวะ อสงไขย
อสงไขย
ใช่
ด้านนี้มีทั้งที่มีชื่อที่เป็นแม่พันธุ์เนาะ
อืม สงไขยนพเก้า
อสงไขยคือตัวนี้นะคะ แล้วก็นพเก้าตัวนี้เนาะ
ใช่
นพเก้านะคะ สวยมากนะคะ แต่ละตัว
แล้วก็ชมพูทวีป
ค่ะ ชมพูทวีปไม้แลนะคะ มีชายชนด้วยนะคะ ชายชนนะคะ ผมทอง
อ่า
ปกติต้องสี
ใช่สีแดงแป๊ดเลย
สีแดงเนาะ แต่แสงไม่ถึง แสงไม่พอนะคะ
ใช่แสงไม่พอมันมีต้นไม้บัง
ต้นไม้บังแสงนะคะ น้องก็เลย ออกขาวๆแบบนี้นะคะ
ใช่ ต้องไปดูตู้นู้น ตู้นู้น
ค่ะ
โดนแดด
ลูกไม้ สายหวาน
ใช่ อันนี้เห็ดด่าง โอ้
โอ้โห สวยมาก ชื่อว่าเห็ดด่างใช่ไหมคะ
ใช่
ลูกไม้สวนพิพัฒน์พงษ์ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่สวยๆเลย ด้านนี้ก็เบบีเบบีเนาะ
ใช่
มีหลายๆอย่างรวมๆกันนะคะ ด้านนี้ตู้นี้มีอะไรบ้าง ด้านนี้ลูกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห เยอะมากนะคะ ลูกไม้ ด้านนี้ก็ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะพี่นุ้ย
จ้ะ
ลูกไม้นะคะ มีหลาย แบบเลยนะคะ มาเลือกมาชมกันได้นะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ชอบสายหวานก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ลูกไม้ มีชายชลลุ้นป้ายด้วยนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบเนาะ
จ้ะ
ลุ้นป้ายนะคะ ชายชลนะคะ ด้านนี้ก็เป็นบอนที่มีชื่อนะคะ นางฟ้าจำแลง อัปสรสวรรค์พรหมพิมาน ขุมทองนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ก็จะปนๆอยู่กับลูกไม้เนาะ โอ้โห
มันไม่มีที่จะอยู่
ค่ะ เยอะมากนะคะ
เอามาปนกัน
ใครตามหาลูกไม้นะคะ อยู่นี่มีเยอะมากนะคะ มาเลือกได้นะคะ ชอบแบบไหนมาเลือกได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ลูกไม้นะคะ ด้านนี้ล่ะค่ะพี่นุ้ยมีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันเป็นไม้ไอเนี้ยไม้ เหลือคัดน่ะ
ไม้ที่เหลือจากการคัดใช่ไหมคะ
ใช่
ตรงนี้มีปล่อยบ้างไหมคะ หรือว่าเก็บไว้ก่อน
ก็ปล่อยหมดแหละแต่
อืม
มันเหลือแต่ไม้เขียวแล้วไง
ค่ะ มีแต่ออกเขียวๆเนาะ โทนเขียวๆนะคะ
ใช่ใช่ บางทีเห็นไหมเขียวเขียวมันก็มี
ค่ะ
ด่าง
ติดด่างมาแล้วนะคะ สายเขียวเนาะด้านนี้ หลายๆอย่างรวมๆกันนะคะ มาชมด้านนี้กันนะคะ ด้านนี้ โอ้โห ตู้แม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ตู้ตู้ไม้จอม
ค่ะ
ไม้จอมทั้งหมด
ค่ะ มีอะไรบ้าง ด้านนี้
อันนี้ก็หนุมาน
หนุมานอมพพา
ใช่
ตัวนี้นะคะ
นี่เจ้าจักรพรรดิ
แล้วก็เจ้าจักรพรรดิคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือลูกไม้เหรอคะ
ใช่
โอ้สวยมาก มีเบบีบ้างไหมคะเนี่ย
มี
โอ้เบบีของของตัวนี้เท่าไหร่คะพี่นุ้ย
ขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเผื่อมีใครอยากได้นะคะ
เนี่ย อันนี้
ต้นแม่สวยมาก
อันนี้ก็เป็นเหมือนไม้แยกมั้งตัวนี้
ค่ะ สวยมากนะคะ
อันนี้เป็นเท้าลำไผ่
เท้าลำไพนะคะ ไม้โจมนะคะ โอ้โห เท้าลำไพนะคะ ตัวนี้ล่ะคะ
จอมทัพ
จอมทัพนะคะ จอมทัพเบบีของของพี่นุ้ยปล่อยเท่าไหร่คะ เมื่อกี้ลืมถาม
ปล่อยไปสองสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบเนาะ
จ้ะ
ค่ะ โอ้โห เจ้าจักรพรรดิ ด้านนี้ก็จะเป็นพันดาวนะคะ แล้วก็ชายชนนะคะ สวยๆนะคะ ตัวนี้เป็นไม้จอม ไก่สุดสงวนนะคะ โอ้ชายชนมีอยู่หลายกระถางเลยนะคะ
ใช่
ไก่นะคะ ใบใหญ่ๆนี่อะไรคะพี่นุ้ย
ไหน
ที่พี่นุ้ยจับ
เป็น บอนกาบ
ตัวนี้เป็นบอนกาบ มีชื่อไหมคะเนี่ย
ไม่ไม่
อ๋อ เป็นบอนกาบนะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นมัคควานเนาะ
จ้ะ
มัคควานนะคะ ด้านนี้ก็ลูกไม้เนาะ
ใช่ลูกไม้
ลูกไม้นะคะ สวยมาก
นี่ก็เป็นจอเหมือนกัน
ไม้จอมตู้แม่พันธุ์เนาะ
แล้วก็เก็บไม้เล็กไม้เป็นไม้แยกหน่อ
ค่ะ ไม้แยกหน่อนะคะ ไม้จอมไม้แยกหน่อด้านนี้นะคะ มีแต่สวยๆเลย บ่อเงินนะคะ ใบเปื่อยๆนี่อะไรคะ ลูกไม้ใช่ไหมอืม
ลูกไม้
ลูกไม้บ่อเงินนะคะ ไม้รวมๆนะคะ ไม้แยกหน่อไม้จอมนะคะ ด้านนี้ ด้านหลังก็ยังมีอีกเยอะนะคะ มาชมกัน นี่นะคะ ขุมทองนะคะ ก็คือจะต้องแบบออกหวานๆแบบนี้เนาะ
ใช่แดงแดง
ใช่เลยนะคะ แสงไม่พอน้องก็ขาวๆ ด้านนี้ก็ลูกไม้นะคะ โอ้โห ใบใหญ่มากๆนะคะ สวยมาก ด้านนี้เป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือนำโชคนะคะ
อืม
นำโชคนะคะ ชื่อดีดีเนาะ
ดารานพรัตน์
ดารานพรัตน์นะคะ
เป็นส่วนใหญ่จะมาจากสวนพิพัฒน์พงศ์
ลูกไม้ ค่ะ ลูกไม้สวนพิพัฒน์พงศ์ก็จะค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช่ แฟนคลับแฟนตัวยง
ค่ะ เอฟมาเยอะใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นสมใจปอง
สมใจปองนะคะ สองกระถางนี้นะคะ มีชื่อนะคะ เบบีเบบีนี่ก็คือลูกไม้เนาะ
ต้น
ลูกไม้
ใช่ลูกไม้
ลูกไม้พอเมล็ดนะคะ ขุมทองนะคะ ชมพูทวีปนะคะ ลูกไม้ก็มีแต่สวยๆ ลูกไม้เพาะเมล็ดนะคะ เยอะมากๆเลย โอ้ มีหลายกล่องมาก
เออ
แต่ยังไม่มีเวลาจัดการกับน้องนะคะ
ใช่
ลูกไม้เพียบเลยนะคะ ตู้น
มีทศกัณฐ์
ี้ ทศกัณฐ์นะคะ
กำลังกัดสี
ค่ะ ทศกัณฐ์ โอ้โห เบบีเยอะเลยนะคะ
อืม
รัศมีเงินพรเจ้าสัวนะคะ แล้วก็เป็นลูกไม้ใช่ไหมคะพี่นุ้ย
ใช่ เป็นลูกไม้ที่
ลูกไม้
ที่เพาะแล้วก็คัดมาเก็บ
ค่ะ คัดเก็บนะคะ
นี่เป็นไงสีสุดยอดไหม
สวยมากค่ะ แล้วก็เบบีด้านนั้นมีปล่อยบ้างไหมคะ
ก็ปล่อยปล่อยหมดแหละ
ก็จะเป็น ไม้มีชื่อเนาะ
ใช่ มีทั้งไม้มีชื่อแล้วก็
มีหลายอย่าง
ลูกไม้
ค่ะ ด้านนี้ก็ส่วนมากก็เป็นลูกไม้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ด้านนี้ลูกไม้
มี อันนี้อะไรไตรภพ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ไตรภพ โอ้โห สวยมาก สวยแบบมีมนต์ขลังนำโชคนะคะ
แล้วก็นำโชค นำโชคนำลาภ
นำโชคนะคะ หวานหวานนี่ก็ลูกไม้นะคะ
ที่ไม่มีเก็บจนมัน
ค่ะ
ทับถมกันไปหมดแล้ว
แน่นมากนะคะ ต้องมาช่วยอุดหนุนนะคะ จะได้แบบมีที่เก็บเพิ่มขึ้นนะคะ ใครตามหาตัวไหนอยู่ มาเลือกมาชมกันได้นะคะ พี่นุ้ยมีบริการส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่นุ้ยฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะเป็น
ก็ติดต่อได้ทางช่อง
ค่ะ
Facebook อะค่ะ หม่อมนุ้ย
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะคะ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะมาซื้อที่หน้าสวนก็
ได้ค่ะ
อันนี้ขึ้นหมู่บ้านอะไรคะพี่นุ้ย
บ้านสวนวังดาลค่ะ
บ้านสวนวังดาล ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี
ค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณพี่นุ้ยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs>